สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะทำไก่คั่วเค็มนะคะ ก็เอาน้ำมันใส่กระทะค่ะ ไก่คั่วเค็มนี่ก็คือเราจะเอาไก่ต้มนะคะ เอามาทำค่ะ เราก็เอากระดูกออกนะคะ เอาแต่เนื้อ เราก็เอาไก่ใส่ค่ะ เราก็เอามาคั่วกับน้ำมันนะคะ คั่วแห้งๆค่ะ คั่วกับน้ำมันเฉยๆอย่างนี้นะคะ เราก็หั่นเป็นชิ้นๆ แล้วเดี๋ยวเราคั่วไปคั่วมาคั่วจนเสร็จเรียบร้อยนะคะ จนใช้ได้เนี่ย ไก่เขาก็จะ แตกนะคะ เป็นชิ้นเล็กๆ ย่าพรก็เอาแต่เนื้อมานะคะ ไก่คั่วเค็มนี่เราก็เอา เกลือใส่ค่ะ เราก็จะใส่เกลือนะคะ แล้วก็หยิบเกลือโรยโรยโรยลงไปค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสค่ะ 1ช้อนชานะคะ แล้วก็โรยน้ำปลาไปค่ะสัก1ช้อนโต๊ะ เปิดเครื่องดูดอากาศหน่อยนะคะ คั่วจนกว่าไก่ของเรานะคะจะแห้ง ถึงจะใช้ได้ค่ะ ไก่นี่เป็นไก่ต้มนะคะ หรืออาจจะเป็นไก่ที่เราเหลือจากการไหว้เจ้าในเทศกาลตรุษจีนศาสตร์จีนก็ได้ค่ะ ย่าพรก็ทำประจำมาทั้งไก่ทั้งหมู ย่าพรก็จะเอามาคั่วรวมกัน แต่อันนี้เป็นไก่ต้มที่ย่าพรทำขึ้นมาเองนะคะ ทำขึ้นมา เพราะว่าอยากจะกินไก่คั่วเค็ม ไก่คั่วเค็มนี่ก็เอาไว้กินกับข้าวต้มกุ้ยอร่อยดีนะคะ ข้าวสวยข้าวเหนียวกินได้ทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวย่าพรก็จะลองชิมน้ำหน่อยนะคะ ที่เติมไปว่ารสชาติเป็นไงบ้าง ใช้ได้แล้วค่ะ มีรสเค็มแล้วนะคะ เราก็มี เครื่องเติมเครื่องไปในนี้ มีทั้งผงปรุงรสค่ะ แล้วก็เกลือน้ำปลานะคะ ย่าพรชอบใส่อย่างนี้แหละ ไก่คั่วเค็มของย่าพรเนี่ยถ้าเกิดมีขิงอ่อนนะคะ ขิงอ่อนขิงแก่แหละย่าพรก็จะหั่นเป็นแว่นๆแล้วก็ใส่ลงไปด้วย แต่วันนี้ไม่มีนะคะ ร้านค้าเขาไม่มีขายก็เลยไม่ได้ใส่ ถ้าเราได้ใส่ขิงลงไปนะคะ หั่นเป็นแว่นๆแล้วก็ลงไปคั่วด้วยกันเนี่ยค่ะ เวลาเสร็จเรียบร้อยแล้วจะอร่อยค่ะ ลองทำดูนะคะ ถ้ามีขิงนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ที่บ้านย่าพรเวลาทำกันแล้วก็ ขิงจะหมดก่อนไก่ค่ะ เพราะคนก็จะเลือกกินแต่ขิงนะคะ แต่วันนี้พอดีไม่มีค่ะ เราก็เลยคั่วแบบนี้นะคะ ให้ท่านผู้ชมดู แล้วก็คั่วไฟกลางๆนะคะ คั่วไปเรื่อยๆ จนฝ่าเขาจะแห้ง สีของไก่คั่วเค็มก็ เติมซีอิ๊วดำหน่อยนะคะ จะได้มีสีสันสวยงามหน่อย เพราะว่าซีดๆค่ะ เราก็เติมซีอิ๊วดำไปนิดหน่อยค่ะ ไม่ใส่เยอะนะคะ เพื่อที่จะให้ไก่มีสีสันที่สวยงามนะคะ เราก็คั่วไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ยังใช้ไม่ได้นะคะ เพราะว่า ยังไม่แห้ง การทำไก่คั่วเค็มนี่ก็เป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าทำแบบนี้เราก็จะได้ เอาไก่นะคะทำ กินกับข้าวต้ม กินกับข้าวสวยได้นานๆนะคะ หลายวัน แล้วแต่ ไก่ที่เราคั่วนะคะ ถ้าเกิดคั่วเยอะๆก็ได้หลายวัน ถ้าคั่วน้อยก็ไม่ได้หลายวันค่ะ อันนี้เป็นเนื้อไก่นะคะ ของ น่องติดสะโพกค่ะ อันนี้3น่องนะคะ ย่าพรก็เอาไปต้ม ต้มแล้วก็มา เลาะ เอาแต่เนื้อออกมาค่ะ เราก็คั่วไปเรื่อยๆนะคะ เวลาเราคั่วไปเห็นไหมคะ ชิ้นไก่นะคะ ก็จะแตกออกมาได้นะคะ เป็นเศษเล็กๆก็มี ชิ้นใหญ่ก็มี ชิ้นเล็กก็มีค่ะ เสร็จแล้วเราก็ชุบพริกไทยใส่หน่อยนะคะ แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ ก็ปิดแก๊สค่ะ แล้วเราก็ตักขึ้นมานะคะ จะเห็นว่าแห้งนะคะเนี่ย ไก่คั่วเค็มของย่าพรก็แห้ง ไว้ได้หลายวันค่ะ ถ้ามีปริมาณเยอะๆนะคะ ถ้าทำเยอะๆก็ เราเวลาถ้าอยู่หลายวันแล้วก็มาอุ่นใหม่ เวลาจะทานก็อุ่นให้ร้อนๆ อร่อยค่ะ ถ้ามีข้าวเหนียวนะคะ ก็ไปทานกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวข้าวต้มกุ้ยข้าวสวยทานได้ทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ค่ะ ไก่คั่วเค็มของย่าพรนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ให้ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ